แน่ๆก่อนอื่นเลยสำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่านี่คือความโชคดีของท่านเพราะว่าท่านจะได้รับพลังงานดีๆจากไพ่ชุดนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะมาดูกันว่าความโชคดีของท่านภายในสามวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะหนึ่งนะคะ สองนะคะสามสี่ ห้าเปิดให้ห้าใบแบบจุใจกันเลยค่ะว้าวจะมีเรื่องการงานที่ดีเหนื่อยอยู่จะแก้ไขปัญหาได้รอคอยอะไรอยู่ไพ่สองถ้วยสำเร็จนะคะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะการงานมีโอกาสขยับขยายนะคะมีเรื่องดีๆเข้ามาเรื่องการงานดีลงานสำเร็จนะคะความรักอยากปรับความเข้าใจเจรจากันจะได้ปรับความเข้าใจกันไพ่สี่เหรียญขึ้นมาวางแผนเรื่องการเงินไว้จะมีการขยับขยายหรือแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินพี่หมอเห็นพลังงานว่าจะสำเร็จนะคะสำหรับใครผ่านมาแล้วเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้เป็นพลังงานที่ดีและว้าวๆมากๆนะคะถ้าใครต้องการรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะหลังจากเห็นไพ่ชุดนี้พี่หมอขอให้พลังงานของไพ่ยิปซีชุดนี้ส่งผลถึงทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพหรือทุกๆเรื่องนะคะก็ใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์และกดติดตามนะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนรักทุกคนบ๊ายบายค่ะ